At 5 Diary ปี 10 ช่วง Opening
คุณน้องมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอือหือ
โอ้นี่ค่ะไปลุยตลาดมา
ไปลุยตลาดมา
ใช่แล้วก็ไปหยิบวัตถุดิบนะคะขึ้นชื่อเป็นของทะเล
ตลาดที่ไหน
หนองมนนะคะ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ที่นั่นของน่ากิน
วันหลังจะขอไปด้วยนะแม่
ได้เลย
เพราะน้องชอบมากไอเดินตลาดเนี่ยเป็นคนชอบเดินตลาด
ค่ะ นี่เดินแล้วนึกถึงครูเลยนะคะเพราะว่าคุณน้องเนี่ยชอบเอาอาหารมาทำมันนั่นนี่ใช่ไหม
เออ ใช
ซื้อวัตถุดิบมาให้อย่างหนึ่งค่ะคือปลาหมึก
่ เอาปลาหมึกเอามีเต็ม
ใช่หลายคนก็แบบเอ๊ะทำอะไรดีปลาหมึกจะแบบว่าทอดกินเฉยๆมันก็ไม่เก๋นะทำอะไรดีคะวัน่นี้
ใช วันนี้ก็ทอดเหมือนกัน แต่เราทอดแบบทอดเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะมาทำซอสซอสที่กินแบบเก๋ๆ
อ่า โอ้โห นี
วันนี้จะเป็นซ่อสต้มยำ
วันนี้เมนูชื่ออะไรคะคุณน้อง
ปลาหมึกทอดซอสต้มยำ อ
ซอสต้มยำเลยืเหรอเฮ้ยปกติเคยกินแต่ต้มยำปลาหมึกอ
มซอสต้มยำ อ่าอันนี้เราจะเอาซอสเอาต้มยำเนี่ยมาทำให้เป็นซอสคือเข้มข้นนิดนึง
๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จิ้มกับปลาหมึกทอด
โอ้โหนี่ต้องเด็ดแน่ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือปลาหมึกที่เราซื้อมาจากหนองมนคุณน้องจับมาทำอะไรคะเนี่ย
ใช่แล้ว คืออันนี้สิ่งสำคัญเลยคือเราอาจจะไปทอดก่อนเป็นชุบแป้งทอดนะคะแต่ว่าน้องก็จะขอบอกนิดนึงคือเวลาปลาหมึกที่เราซื้อมาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อยากให้ตัวเวลาทอดแล้วให้มีรสชาตินิดนึงก็อาจจะใส่ ผงกระเทียมกับเกลือนิดนึงตรงปลาหมึกตรงที่ปลาหมึก
อืม ไปในแป้งเหรอคะ อ๋อตรงปลาหมึก
เหมือนกับมาหมักไว้ก่อนเสร็จปั๊บก็ค่อยชุบแป้งแล้วก็ทอดแค่นั้นเองใช
ค่ะ อ๋อเท่านี้เองก็จะมีความกร่อบด้วยแล้วก็มีรสชาติ
ถูกต้อง
อร่อยตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ
ถูกต้องคือมันจะมีกลิ่นกระเทียมนิดนึงแล้วอะอ่า
อ๋อแต่อยากจะเห็นเหลือเกินว่าทอดแบบนี้เนี่ยธรรมดาไปกับคุณน้องเนี่ยซอสต้มยำเนี่ยเขาทำกันยังไงคะ
ค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้เราจะมาทำซอสต้มยำกันเพราะว่าทอดนี่ก็
ค่ะ
basic แล้วทุกคนก็ทอดเป็นใช่ไหมคะเรามาทำซอสต้มยำกันเริ่มด้วยไปที่กระทะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
อ่าน่าจะโอเคแล้วอุ่นๆร้อนๆ
อุ่นๆขึ้นมา
ใช่
ค่ะ
เราก็จะใส่ละค่ะเครื่องต้มยำนะคะเครื่องต้มยำก็คืออาจจะมี
อืม
ข่า
อืม ตะไคร้
ตะไคร้ อืม
แล้วก
แล้วก็ใบมะกร
็ คู่ะ
ด ผัดให้หอมเลย
ค่ะ
นะคะหอมอีกนิดนึง
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด
มีกลิ่นละคราวนี้ต่อไปก็จะใส่ น้ำพริกเผา
พริกเผา อันนี้ก็หาซื้อได้ง่าย
สักประมาณ2 ช้อนใช่ค่ะซื้อได้ง่าย
ค่ะ
ที่สำคัญของ เป็นสิ่งส่วนประกอบสำคัญของต้มยำ
ต้มยำเลย
อืม
อือหือ
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วของน้ำพริกเผา
นี่
ใส่พริกค่ะพริกชี้ฟ้าแดง
ค่ะ
อืม
อันนี้ชื่อสีสันใช่ไหมคะ
สีสัน ความเผ็ดน้อยหน่อยไม่เยอะโอเค
ค่ะ อันนี้รสชาติที่ได้ออกมาจะเป็นต้มยำแบบมาตรฐานใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เพิ่มนิดนึง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บขออนุญาตใช้มือ
ทำไมถึงใช้น้ำตาลปี๊บอะคะ
เพราะว่ามันน้ำตาลปี๊บมันมีรสชาติเข้มข้นเขาเรียกนะกลมกล่อม
กว่าน้ำตาลทราย
ใช่มีความรู้สึกว่าแบบอาหารไทยเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บแล้วเนี่ยอาหารไทยเนี่ยมันจะมีรสชาติกลมกล่อมเสร็จแล้วคราวนี้เราจะใส่นม
อืม อืม
พร่องมันเนย
ค่ะนี่ยังเป็นไฟกลางอยู่นะยังไม่ต้องเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ไฟกลางค่ะใช่ไม่ต้องเพิ่ม
ก็คนไปเรื่อยๆอุ้ยสีสวยแล้ว
คนไปเรื่อยใช่ไหมคะแล้วเราก็ปิดไฟ
อ๋อต้องปิดไฟก่อน
ใช่สุดท้ายเราจะต้องมาใส่ มะนาวค่ะ
อ๋อมะนาวต้องปิดไฟก่อน
เพราะว่าที่สำคัญเลยก็คือว่าต้องมะนาวเลยเนอะไม่งั้นต้มยำเราจะไม่ใช่ต้มยำทันทีเราต้องมีเปรี้ยวนำ
ค่ะ เหตุที่ต้องปิดไฟแล้วค่อยใส่มะนาวเพราะอะไรคะ
มันจะขมถ้าเกิดสมมติเราไป
อ๋อ ใส่ทั้งร้อนๆนี่
ทางร้อนๆใช่
ขมเลยเสร็จแล้ว
คราวนี้เราก็เอาซอสของเราเนี่ยละค่ะ
โอ้ยสีสวยมากค่ะคุณผู้ชม
ราดลงไปเลยนะคะ
วาบวาบวาบ นี่แน่อุ๊ยหน้าตาดูดีอ่ะ
นี
น่าทานเลยทีเดียว
นี่แหละ ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกทอดซอสต้มยำนี
ปลาหมึกทอดซอสต้มยำค่ะโอ้โหเมนูนี้
่ โอ้โห
แนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เสียหลายจริงๆที่เราได้ห่อปลาหมึกมาจากแดนไกล
ถูกต้องแล้วเราจะมีปลาหมึกอีกหลาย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 วันเลยใช่ไหม
โอ้ดีมากเลยนะคะแหมใครที่ได้สูตรลับเคล็ดลับแล้วก็เมนูวันนี้นะคะไปทำตามดูอร่อยยังไงบอกรายการเราบ้างนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะที่สำคัญคุณอุ๋ยก็ทำได้เนอะ
จริงจริง
เนอะทำได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ยากเลยนะคะลองทำดู
ค่ะ อุ๋ยทำได้นะคะคนทั่วโลกทำได้แน่ๆ
ทำได้หมด <laughs> ค่ะ
ค่ะสุดท้ายต้องขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะคอตโต้สตูดิโอสาขาดอนเมืองค่ะ
ค่ะและขอบคุณคุณน้องด้วยนะคะครั้งหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระเบื้องสุขภัณฑ์และก๊อกน้ำคอตโต้
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เอเจ
@FIVE DIARY ปี10